อ่า นี่ น้องไอโกะ ไอโกะ ลูกสาวคนเล็ก คนนี้ตัวเล็ก
เป็นน้องเล็ก
เป็นน้องเล็กของที่บ้านเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวติ๊ดเดียวแล้วเป็นน้องเล็ก
เป็นน้องเล็กไอโกะ ไอโกะสีช็อกแทน หน้าเพศเมีย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ อยากได้ไอโกะไปดูแล อยากได้ไอโกะไปนอนกอดที่บ้านนะครับ เป็นลูกสาวสุดที่รัก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ยินดีให้บริการนะครับ ช่วงนี้เด็กๆที่บ้านก็จะมีออกมาหลายๆรุ่น หลายๆรุ่น มีให้เลือกหลายสีนะ ชอบสีไหนก็มี สีช็อกก็มี สีขาวดำก็มี
จุ๊บกันอ่ะจุ๊บกันจุ๊บ
ตัวเล็กๆ ช่วงนี้ตัวเล็กๆออกมาเยอะ
จุ๊บแม่ จุ๊บแม่กัน จุ๊บกัน จุ๊บกัน
ไอโกะแข็งแรง วิ่งฉิวเลย กินเก่งด้วย ตัวเขาเล็ก เขาเล็กมาตั้งแต่เกิดแล้ว แย่อ่ะ